สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านบาร์กิวยากินิคุนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ คานิมิโซะนะครับ มันปูญี่ปุ่น แท้นะครับผมรสชาติญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมสั่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ผมจะมานี่อีกตัวนี้ครับ ท็อปปิ้ง ที่เป็น item ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ของคู่กันกับคานิมิโซะนะครับ อันนี้คือเนื้ออกปูนะครับ เนื้ออกปู ดูครับ โอ้โห นี่ครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับตัวนี้นะครับ ใส่ไปเลยครับผม ใส่ไปเลยครับ ใส่หมดเลยครับ ตอนนี้ เรา กะมาแล้วนะครับว่า พอดีกับกระดอง 65 บาทเท่านั้น นี่ครับ คนเลยครับ
ทำอะไรต่อครับเนี่ย
คนครับคน นี่ครับ
อืม
บางทีอาจจะร้อนไม่สะใจขออนุญาตนะครับ <laughs> นี่ครับ วิธีทานคานิมิโซะนะครับ ต้องทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น หรือว่าข้าวผัดกระเทียมนะครับ อร่อยสุดๆ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มเดือดขึ้นมา